มาดูข้อที่8กันจ้าเด็กๆขานะคะข้อใดใช้คำราชาศัพท์ถูกต้องโอ้โหเรื่องนี้จะบอกได้เลยว่ายากมากเด็กๆราชาศัพท์เนี่ยนะยากมากแต่มันมีเทคนิคอยู่ค่ะเด็กๆนะคะอะไรที่ว่ายากก็เปลี่ยนเป็นง่ายได้เมื่อเรียนกับครูเกียวนะคะอ่ะวิธีการทำข้อสอบราชาศัพท์นะคะ1หนูต้องสังเกตประธานค่ะทุกคนคะสังเกตประธาน นะคะประธานคืออะไรคะก็คือพระบรมวงศานุวงศ์แต่ละพระองค์ไงคะ เพราะว่าแต่ละข้อนะเขาก็จะมีประธานที่แตกต่างกันไปนะคะอ่ะอย่างข้อที่1นะคะมีใครบ้างพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเห็นไหมนี่คือประธาน ข้อ2ค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เห็นไหมข้อ3ค่ะประชาชนไม่ใช่นะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะคะ4ค่ะเด็กๆค่ะนี่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์นะคะวรขัตติยราชนารีนะคะข้อ5สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาราชธิดานะคะ นี่คือประธานของประโยคและพยายามสังเกตคำราชาศัพท์ ว่าใช้ได้ถูกต้องหรือยัง เพราะโจทย์ถามว่าข้อใดใช้ถูกต้องแสดงว่ามีอยู่4ข้อที่ไม่ถูกเลยนะ เห็นไหมคืออันเนี้ยเหมือนได้เรียนเรื่องราชาศัพท์ไปในตัวด้วยนะคะอ่ะทุกคนมาดูข้อ1คำแรกค่ะทรงรับเชิญหนูยึกยึกค่ะ หนูหยิบปากกายึกยึกค่ะทรงรับเชิญถูกไหมอ่ะคุณครูจะบอกเลยนะคำว่าทรงเนี่ยเป็นกริยาราชาศัพท์ ขอลบนิดหนึ่งนะคะหนูดูจอค่ะคำว่าทรงนะคะเป็นกริยาราชาศัพท์ซึ่งทรงในที่นี้มันจะใช้ได้กับอะไรบ้างทุกคนจดค่ะทรงบวกคำธรรมดา ได้หมดเลยทรงตามด้วยคำธรรมดาได้หมดเลยค่ะทรงเปิด ทรงเดินจริงๆทรงเดินจะมีคำราชาศัพท์อีกเฉพาะนะทรงอะไรทรงเป็นได้ไหมทรงเป็นได้ทรงเป็นทรงเจิมทรงช้างอะอย่างทรงช้างก็แปลว่าขี่ช้างทรงม้าก็แปลว่าขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกใช่ไหมคะทรงรับเชิญเป็นคำราชาศัพท์ที่ถูกต้องแล้วค่ะเพราะทรงตามด้วยคำปกติธรรมดานะทรงห้ามตามอะไรด้วยเลยมะทุกคนหยิบปากกาจดค่ะคำว่าทรงนะคะห้าม บวกด้วยกริยาราชาศัพท์เด็ดขาด ทรงเนี่ยห้ามตามด้วยกริยาราชาศัพท์เด็ดขาดขออภัยเรื่องลายมือนะคะขออภัยเรื่องลายมือจริงๆทรงนะคะห้ามบวกกริยาราชาศัพท์เด็ดขาดทรงเสวยผิด ทรงประทับผิด ทรงโปรดผิด ทรงเสวยทรงเสด็จทรงบรรทมทรงกริ้วไม่ใช้ เข้าใจไหมคะไม่ใช้ ทรงรับเชิญถูกแล้วแต่คำที่ผิดค่ะทุกคนคะคือคำว่าอะไรรู้ไหมคือคำว่าพระราชอาคันตุกะทุกคนจำเอาไว้เลยสิ่งที่จะเป็นเคล็ดลับในการทำข้อสอบเรื่องนี้เรื่องอาคันตุกะอาคันตุกะแปลว่าแขกค่ะ อาคันตุกะแปลว่าแขกถ้าเจอคำว่าพระราชเมื่อไหร่แปลว่าของคิง หนูจำเอาไว้พระราชอาคันตุกะแปลว่าแขกของคิง หมายความว่าเจอคำนี้ปุ๊บประธานคือใครไม่สนใจแต่เจ้าบ้านต้องเป็นกษัตริย์เท่านั้นเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นดูข้างหลังคำว่าของค่ะเราเห็นคำว่าประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาหนูลูกสีเขียวตรงนี้ที่ขีดเนี่ยมันผิดนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคำว่าพระราชอาคันตุกะเราต้องดูที่เจ้าบ้านว่าเป็นกษัตริย์หรือเปล่าข้างหลังคำว่าของคือประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์ดังนั้นจะใช้คำว่าพระราชอาคันตุกะไม่ได้ ดังนั้นวิธีแก้นะเอาที่ถูกนะคะตัดคำว่าพระราชทิ้งค่ะทรงรับเชิญเป็นอาคันตุกะของประธานาธิบดีจบค่ะไม่ต้องมีพระราชถ้าจะใช้คำว่าพระราชข้างหลังก็เป็นกษัตริย์เท่านั้น โอเคไหมโอเคนะพระราชอาคันตุกะแปลว่าแขกของคิง ข้างหน้าเป็นคิงข้างหลังก็เป็นคิงใช้ได้ เพราะฉะนั้นข้อ1ผิดค่ะผิดตรงคำว่าพระราชนะคะไม่ใช้ไม่ได้ข้อ2วงกลมค่ะขอโทษยึกคำว่าพระราชทานหนูยึกคำว่าพระราชทานค่ะพระราชทานแปลว่าให้เป็นกริยาราชาศัพท์ถูกแล้วปกติเลยแต่มีคำหนึ่งน่าสนใจมากค่ะวงกลมคำว่าบรมค่ะเด็กๆค่ะ วงกลมคำว่าบรมค่ะ จำเอาไว้นะเจอคำนามบรมเมื่อไหร่แปลว่าคิง หนูรู้ปากบรมคิงพูดตามครูบรมคิง บรมคิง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  พูดเร็วๆบรมคิงบรมคิงบรมคิงคิงบรมคิงบรมบรมคิงให้จำได้หนูลูกคำว่าบรมพระบรมราโชวาทเป็นคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์เท่านั้น หนูเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นประธานคือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพไม่ได้นะคะหนูจะตอบข้อ2ไม่ได้ข้อ2ไม่ถูกตรงคำว่าบรมค่ะตัดคำว่าบรมทิ้งค่ะพระราชทานพระราโชวาทจบไม่ต้องมีบรมถูกไหมข้อ3ค่ะประชาชนต่างมาเฝ้ารอชมพระบารมีและถวายความจงรักภักดีผิดค่ะไม่มีคำว่าถวายความจงรักภักดีในราชาศัพท์มีแต่คำว่าเฝ้ารับเสด็จค่ะเด็กๆเห็นไหมข้อนี้ใช้คำผิดไปเลย เฝ้าไปยันน้อยแล้วคำว่ารับเสด็จ มาจากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะคะรับเสด็จนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินีนะคะไม่ใช้คำว่าถวายความจงรักภักดีนะคะข้อนี้นะข้อที่ถูกต้องคือข้อ4ค่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีหนูยึกคำว่าทรงหายเห็นไหมทรงหายจากพระอาการประชวรคำว่าพระอาการประชวรเป็นนามราชาศัพท์ค่ะแปลว่าอาการป่วยนั่นเอง ทรงหายถูกแล้วพระอาการประชวรก็ถูกแล้วนะคะไม่มีอะไรผิดข้อที่5ดูดีๆผิดคำไหน ทุกคนต้องเอ๊ะแล้วนะข้อ5นี่ต้องเอ๊ะแล้วนะข้อ5ดูดีๆผิดคำไหนคะแน่เลยทรงพระราชทานเห็นไหมคะทุกคนครูบอกแล้วทรงห้ามตามด้วยกริยาราชาศัพท์เด็ดขาดพระราชทานแปลว่าให้ใช้ทรงไม่ได้ตัดทรงทิ้งค่ะ เห็นไหมใช้คำว่าพระราชทานพอจบถูกไหมดังนั้นราชาศัพท์ไม่ยากค่ะเรื่องที่จะออกราชาศัพท์ก็จะวนๆอยู่แค่นั้นแหละการใช้ทรงนะคะการใช้คำที่ถูกต้องตามลำดับชั้นลำดับศักดิ์อะไรแบบนี้ซึ่งครูว่าถ้าเราทำข้อสอบเรื่องราชาศัพท์บ่อยๆหนูทำข้อสอบเรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ 2 จัดเต็มคลาสติวเข้ม 4 วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ 12-13 กุมภาพันธ์ 2565 ในรูปแบบ ONLINE สมัครเลยที่ www.cvittruamkao.com หรือสแกน QR Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดLIKE กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมก้าวบอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี 200%มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่งกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ 9 คนละ 9